สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้เจ๊จะพาทุกท่านไปดูมอเตอร์เครื่องพ่นยาแบบใช้แบตเตอรี่นะครับวันนี้เราได้ทำการสั่งมอเตอร์เครื่องพ่นยาเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้ที่สั่งเข้ามาเป็นแบบ หนึ่งร้อย พี เอส ไอ นะคะ ของเดิมเป็นอ่าแปดสิบ พี เอส ไอ ค่ะ เวลาที่เราทำการสั่งมอเตอร์มาหรือว่าปั๊มเครื่องพ่นยาแบบไฟฟ้ามา สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะก็คือการตรวจเช็คเบื้องต้นนะคะอ่าเราจะมีหลาย อี พี ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ เราจะ test ไปทีละอย่างทีละอย่างนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เวลาที่เราไปสั่งซื้อมาดูขาด้วยนะคะ มันมีสองขากับสี่ขา ท่อทางน้ำเข้าท่อทางน้ำออกมีแบบเกลียวกับแบบสวมนะคะ เลือกซื้อให้ถูกต้องด้วยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราทำการซื้อมาเราก็ต้องทำการ test แบบต่อตรงกับแบตเตอรี่แบบนี้ค่ะว่ามอเตอร์ทำงานไหม อันนี้เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในขั้นตอนของการ test น้ำนะคะทุกท่าน